สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับเพื่อนๆวันนี้กิติอยู่ที่สุวรรณค้าไม้เจ๊ปี๊ดในจังหวัดนครสวรรค์ครับ จะมาแนะนำแบบบ้านหลังนี้นะครับ หลังนี้ชื่อว่าหลังทรงมะลิซ้อน นะดูข้างหลังผมนะฮะ มะลิซ้อนซ้อนหน้าหนึ่งชั้น แล้วก็หลบแบบตะเข้อ่าอ่าหลบแบบตะเข้นะหลังคาหลบมาข้างหน้าอีกหนึ่งหลบนะช่วงด้านหลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูภายใน บริเวณบ้านดีกว่าครับ ครับนี่คือบ้านทรง มะลิซ้อนครับ หลังนี้หน้ากว้างครับสามเมตร มีบันไดขึ้นกวางกวางด้านซ้ายนะครับ พนักพิงนั่งเล่นซ้ายขวา ข้างหน้าเป็นลูกกรง นี่นี่คือบ้านทรง มะลิซ้อน ลักษณะก็ระเบียง กว้างสามลึกสองเมตร นะนี่ลูกเล่น ความสูงอยู่ที่ ประมาณเจ็ดสิบเซน เจ็ดสิบ หกสิบตรงนี้ท่านผู้ชมแต่ว่าสามารถยกสูงต่ำได้ คานเสนเสาสองแปด ฝาบ้านเป็นฝาเฟียม เฟียมแบบนครสวรรค์สไตล์นครสวรรค์แน่นอนเลยครับท่านผู้ชมชื่นชอบก็ ดูอย่างที่เห็นครับนี่คือบ้านทรงมะลิซ้อนซ้อนหน้าหนึ่งชั้นนี่ให้ดูการตีฝ้าข้างบนนะ ฝ้าเพดาน นี่คือช่วงด้านข้างและนี่คือด้านหลัง หลังนี้ก็ทำเป็นสำนักงานให้เป็นโมเดลถ้าอยากลูกค้าอยากได้ก็สั่งแบบนี้นะครับ ทำเป็นสำนักงานขาย แต่ว่าถ้าตกชอบชื่นชอบก็ตกลงซื้อได้นะผมว่า นะอ่าลองดูนะครับบ้านทรงมะลิซ้อน หลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะฮะซ้อนอยู่หนึ่งชั้น เพื่อนๆคงเห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในนิดหนึ่ง เนี่ยฮะ ผมเปิดประตูไว้ด้านในครับหลังนี้ ให้เป็นโมเดลดูแล้วกันนะฮะชื่นชอบก็สั่งทำได้ ขึ้นมาบันไดห้าขั้นครับ ขึ้นมา สองเมตร หมายถึงลึกนะฮะมีพนักพิงอยู่สองเมตรซ้ายขวา เนี่ย เสาหน้าหกนะฮะก็ใช้เสาหน้าหกโครงสร้างเป็นไม้เต็ง ไม้เนื้อแข็ง ฝ้าเพดานเอาดูเชิงชายก่อน อ่านี่ก็คือตรงเชิงชายหน้าตรงระเบียง ลูกเล่นก็โอเคครับ นี่ฮะอ้าวดูหลุม การทำหลุม เป็นหลุมเหลี่ยมฮะแปดเหลี่ยม โอเคครับนี่คือตรงฝ้าเพดาน นี่คือหน้าบ้านครับ ช่วงด้านหน้าก็เป็นฟักอ่าเป็นเขาเรียกเฟี้ยม แต่เนี่ยนครสวรรค์น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจใช่เลยฮะ สไตล์นครสวรรค์เลยเฟี้ยมแบบนครสวรรค์ ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ห้องนอนสามเมตรคูณสี่เมตร ก็ลักษณะ ภายในห้องนอนก็ตีฝ้าเพดานแบบนี้ท่านผู้ชมผมก็คือเขาทำเป็นสำนักงานพอดี เจ๊ไม่อยู่ ผมก็พยายามถ่ายให้ดูโอเคครับดูพอประมาณ นี่ฮะด้านข้าง ด้านหลังเพื่อนๆเห็นแล้ว ในห้องฮะในห้องสามคูณสี่ก็ ก็ ลักษณะก็คือฝ้าเพดานก็คือทำเป็นหลุมเหมือนกับหลุมตรงระเบียงมี นะแต่ผมเข้าไปไม่ได้หลังนี้ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่าสำนักงานผมก็อยากถ่ายเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือโมเดลของเขาเหมือนกันแต่เขาเวลาลูกค้ามาซื้อบ้านเขาก็เอามารองรับนั่งอยู่พอดี คนดูแลออกไปข้างนอกไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมน่าจะเดาออกโอ้ได้ครับส่งมะลิซ้อน นะระเบียงหน้า ราคาดูหน้าคลิปวิดีโอ ถูกใจวิดีโอชุดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ ThaiTime Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆครับที่ดูคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ